สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณหลายวันแล้วนะครับ พอดีนี่ปวดฟันนะคุณผู้ชมนะครับ ก็มาวันนี้เดี๋ยวมาให้รับชมนะครับกับรถ วีออสเข้าใหม่คุณผู้ชมครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ เป็นตัวมิดปี 2021 คันนี้สวยน่าใช้นะครับ แล้วเข้ามาพร้อมกันนะ2คันนะครับ มีอีกคันหนึ่งนะไมล์70,000นะครับ ราคาแพงกว่าคันนี้20,000 บาทนะครับ ก็อยู่ที่พี่ๆแล้วนะครับ จองก่อนได้ก่อน คันนี้ไมล์170,000นี่ครับ อีกคันหนึ่งไมล์70,000นะครับ เดี๋ยววันนี้ที่มาถ่ายคลิปเดี๋ยวถ่ายคันนี้ให้ดูก่อน เพราะอีกคันหนึ่งกำลังจะเข้ามานะครับ ก็หากใครสนใจนะครับ วีออสอยู่นะครับ เน้นนะจองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนสนใจรายละเอียดนะครับโทรมาได้เลยนะครับ รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรกดติดตามกด Subscribe และตามดูต่อในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ทักทายทุกคนที่กำลังเข้ามารับชมทั้งคนที่ติดตามอยู่และคนหน้าใหม่นะครับ ที่กำลังตามหาวีออสมือสองนะครับ วันนี้กลับมาพบกันนะครับ กับผมวุฒิเพชรยนต์นะครับ คนเดิมนะ วันนี้ผมมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะครับ กับตัว Toyota วีออส นะครับ ช่องนี้ขายแต่ วีออส นะครับล้วนๆเลยนะครับ ใครที่ตามหา วีออส อยู่กดติดตามกด Subscribe ไว้คุณจะไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ เข้ามาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับ วันนี้ผมมีตัวรองท็อปเข้ามาสีขาวนะครับ ใครที่ตามหาสีขาวตัวรองท็อปปี 21 อยู่นะครับ มา 2 คันนะครับ มีคันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับกำลังเข้ามานะครับ คันนี้ราคา 379,000 นะครับ ไมล์ 170,000 กิโล นะครับ นี่คือสภาพแรกรับมารีวิวให้ดูกันก่อนเลยว่ารถกริปขนาดไหนนะครับ สนใจอย่าลืมนะครับ ด้านล่างซ้ายมือติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สะดวกรับสายตลอดนะครับตี 3ตี 4นะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบางคนตื่นเช้าไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรมาเลยนะครับ ถ้าผมหลับจริงๆ ไม่ได้รับจริงๆ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ แวะดูรถได้ทุกวันนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ มาเจอผมได้ทุกวันแต่ขอแหละนะ จะมาโทรหาผมนิดนึงนะครับ ว่าจะเข้ามาดูรถเนาะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนดูแลเคสเองนะครับ ตั้งแต่ดูรถทดลองขับจัดไฟแนนซ์นะครับ ดูแลเรื่องรถเก็บรายละเอียดรถผมจะสั่งทีมงานน้องช่างอีกทีหนึ่งด้วย ผมดูแลเองทุกสิ่งอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันรถตัวนี้จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวมาเปิดตั้งแต่หน้าห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ เอาทีละจุดนะครับ มา เปิดเลย นะครับ นี่คือห้องเครื่องเดิมๆเปิดมาอย่างแรกที่เห็นเลยก็คือเฮ้ย เดิมอีกแล้วนะครับ เดิมยังไงอ่ะดูครับ นี่ฮะน็อตแก้มปีกหน้านะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ เดิมหมดนะครับ ด้านใน นะครับ เดิมหมดเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับน็อตไม่มีขยับเขยื้อนครับ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบซีลหน้าเดิมโรงงานไม่มีโดนไม่มีชนนะครับ แบบนี้รถสวยนะครับ เดี๋ยวผมส่งตรวจรถให้อีก 274 รายการ เอาให้หนำใจเลยนะครับ เดี๋ยวมีใบ cer ให้ทุกคันนะครับ การันตีให้นะครับ มาตรฐานแน่นอนครับ นะลูกค้าหน้าใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมไม่ต้องกังวลนะ เราเปิดกันมา 26 ปีแล้ว และรถเนี่ยเรามีให้เลือกกันเป็นพันคันนะครับ ได้รางวัลที่1นะครับ เรื่องของไฟแนนซ์ระดับประเทศด้วยนะครับ search ประวัติดูได้เลยนะครับ พิมพ์ไปว่า เพชรยนต์นะครับ ประวัติเพชรยนต์ก็ได้ คุณจะเห็นว่ารับรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ การันตีครับรถสวยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องรถกันต่อนะครับ เครื่องยนต์นะถูกปรับเปลี่ยนใหม่แล้วปี 21 เป็น 2NR ฝาขาวนะครับจับคู่กับเกียร์ CVT 7 speed กริป นะครับ อัตราเร่งดีไหมเร่งดีนะครับ ตอบโจทย์ไหมถือว่าตอบโจทย์นะครับ เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลสบาย ไม่กระโชกโฮกฮากนะครับ ใช้งานในเมืองนอกเมืองสบายเลยเครื่อง1,500เนี่ยกำลังดี และอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 16-17 โลลิตรประมาณนี้นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็มีเก็บริ้วรอยนิดหน่อยนะด้านหน้านี่ นะจริงๆมันเป็นพวกคราบเนาะล้างขัดก็ออกแล้วนะครับรถยังไม่ได้ล้างครับนะฮะเดี๋ยวผมเคลียร์ให้นี่ครับกระจกหน้าของเดิมนะครับเนี่ยโตโยต้านะครับพรบภาษีผมดูแลให้ครบจบนะครับ ส่วนยางนะครับ ส่วนล้อเนี่ยเป็นล้อขอบ 15 ตัวมิดจะได้ล้อลายนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ และยางเนี่ยที่ใส่มาเนี่ยเป็นยางดันลอป นะครับ สเปคก็ 185/60 ขอบ 15 ครับนะตัวนี้ได้ระบบเบรก ABS และได้ดิสเบรก4ล้อเลย นะครับ4ล้อครบๆแบบนี้ นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างแล้ว นะครับ เปิดมาด้านในครับ จะเป็นภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ เป็นสีดำ นะครับ แล้วก็ตัวปีกเบาะเนี่ยถือว่าสภาพดีนะครับแต่คงตะเข็บไม่ได้มีฉีกขาดหรือว่าชำรุดแต่อย่างใดนะครับ ปี 21 แท้ครับจัดไฟแนนซ์ได้ แบบเต็มๆนะครับ ยอดฟรีดาวน์ได้ไหมได้นะคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าต้องมาดูเรื่องรายละเอียดลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าเครดิตของผู้กู้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ อาชีพอะไรรายรับประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มีเครดิตอะไรอยู่นะครับ ผมจะสอบถามลูกค้าเนี่ยละเอียดนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามเสร็จปุ๊บเราสามารถยื่นไฟแนนซ์ได้แบบชัวร์เลยนะครับ ผมจะไม่แบบว่ามาถึงเอาลูกค้าเอาบัตรลูกค้ามาเสียบเช็คกับไฟแนนซ์ไม่ใช่นะครับ เราต้องมีการผมมีการอบรมนะครับ ผมอยู่ในวงการรถมานานเนาะนะครับไฟแนนซ์แต่ละไฟแนนซ์เนี่ยเงื่อนไขเขาจะแตกต่างกันออกไป ฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องสอบถามละเอียดนิดนึงก่อนที่จะทำการเซ็นนะครับ ก่อนที่จะทำการจัดไฟแนนซ์นั่นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้ภายในเบาะหลังนี่คือสภาพกริบเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันว่าไม่มีรอยย่นรอยยับแต่อย่างใดนะครับ สภาพถือว่าดีภายในนะครับเป็นสี rose gold ครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่ให้ดู นะครับอาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะปวดฟันมากๆนะคุณผู้ชม นะครับ อ่ะ นี่ด้านท้าย นะไฟท้าย LED เรียบร้อย นะครับสวยนะครับไฟท้ายตัวใหม่ นะครับสภาพถือว่าดีเลยนะครับกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยครบๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาหลังให้ดูกัน นี่ นะครับ ภายในนะครับ นี่น็อตหลังเดิมๆด้วยนะครับน็อตเนี่ยไม่ได้มีการถอดหรือขยับแต่อย่างใดเลย นะสภาพเดิมๆเป๊ะ 100% แบบนี้ นะครับแล้วก็ด้านหลังพื้นที่ใช้สอยนะครับก็ถือว่ากว้างขวางเยอะอยู่เหมือนกันนะครับถุงเครื่องมือประแจแม่แรงเรามีให้ครบหมดนะครับยางอะไหล่นะครับซีลทำมะพร้าวดูได้เลยนะครับรถเดิมครับ นะเปิดมาแบบนี้จะรู้เลยคนดูรถเป็นจะเห็นว่าเลยว่าเอ้ยเดิมจริงๆแน่นอน นะครับตัดมาที่ภาพด้านในกันบ้าง นะครับสติกเกอร์มุมเสา B มอกแรงดันลมยางอยู่เดิมๆครบๆแบบนี้นะครับ ส่วนกระจกข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าได้ นะครับแบบนี้เลยนะครับมี traction control หรือเขาเรียกว่ากันลื่นกันไถลนั่นแหละมีมาให้ครบ นะครับพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายขอไปครับเพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ปกตินะครับพวงมาลัยนะครับหนังสวยนะครับไม่ได้มีลอกล่อนอะไรนะครับแล้วก็ไมล์ประมาณ 170,000 กิโลอย่างที่ผมได้แจ้งเพื่อนๆนะครับไมล์แท้นะครับการันตีนะครับแล้วก็ตัวจอนะครับทัชสกรีนนะครับรองรับบลูทูธได้เรียบร้อยแล้วก็พวก T-Link นะเชื่อมมือถือนะครับลิงก์มาผ่านจอตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนี่มีมาให้เลือกใช้แล้วนะครับเชื่อมต่อได้เลยนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็รองรับพวก แฟลชไดรฟ์นะครับหรือ ช่องเสียบ AUX ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับจอสเปคเดิมโรงงานแล้วก็สามารถปรับไฟ dimmer ด้านข้างเห็นไหมมันจะมีไฟด้านข้างเนี่ย ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะครับ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติหรือว่าแอร์ออโต้นั่นเองแสดงผลเป็นตัวเลขนะครับอุณหภูมิปรับได้นะครับชัดเจนนะหรือใครจะคลิกเป็นโหมดออโต้แบบนี้ก็ได้ครับ นะข้างล่างมี power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับสับเกียร์ R กล้องถอยติดครับเรื่องระบบไฟนะครับเบรกมือเป็นแบบก้านยกลักษณะนี้นะครับไฟส่องสว่างติดครบครับ ม่านบังแดดสวยงามนะครับไม่ได้มีรอยขีดเขียนแต่อย่างใดทุกอย่างจะเป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานจากป้ายแดงทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้เลย นะครับ สวยครับน่าใช้นะครับ เดี๋ยวต้องคันนี้เดี๋ยวต้องมีการล้างนะครับเก็บรายละเอียดให้นะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจหรือตามหาอยู่นะเดี๋ยวผมเคลียร์ให้หมดล้างขัดนะครับสปาเคลือบให้อีกนะครับเก็บให้ครบทุกอย่างนะครับสีเนี่ยผมขัดเนี่ยไม่ได้แบบว่าขัดแบบ ขัดปูปลานะนะครับผมจะมีการขัด ในส่วนของตัวขัดหยาบก่อนนะครับเคลียร์ผิวนะครับหมองนะครับเคลียร์ผิวแลกเกอร์นะครับให้ใสเลยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็จะมีการขัดละเอียดอีกทีนะครับปัดเงาอีกทีแล้วก็จะมีการเคลือบให้อีกทีก็คือผมจะดูแลให้ครบวงจรครบหลักสูตรเลยนะครับแล้วเราล้างรถเนี่ยบอกก่อนนะเราไม่ได้แบบว่าล้างลวกๆนะครับเราเอาแม่แรงยกทั้งหมดเลยทั้ง4ล้อถอดล้อออกมาล้างช่วงลงช่วงล่างผ้าบงผ้าเบรกอะไรเราล้างตรวจสอบเช็คหมดนะครับห้องเครื่องเนี่ยเราล้างแบบละเอียดนะคุณผู้ชมทุกซอกทุกมุมผมล้างให้หมดเลยนะครับถ้าเราไปล้างแบบข้างนอกเนี่ยเราจะเสียเงินประมาณ1,000 กว่าบาท 2,000 เลยนะล้างเขาเรียกว่าล้าง VIP นะครับเนี่ยผมล้างเคลียร์ให้แบบนั้นเลยนะครับเบาะเบอะภายในเราลื้อทำความสะอาดสปาหมดทุกสิ่งอย่างชัดเจนฉะนั้นเนี่ยหากใครชอบนะครับรถที่ว่าสวยนะครับแล้วก็ดูแลดีแบบนี้นะครับอย่าลืมติดต่อมานะครับด้านล่างซ้ายมือด่วนๆนะครับและคันนี้จองกับผมมาปุ๊บผมเอารถเข้าศูนย์ไทยพัฒน์เช่นเดิมนะครับย้ำทุกคลิปครับนะของเราดูแลมาตรฐานนะครับ และก็เป็นงานบริการที่ดีแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับลูกค้าได้รถไปไม่ต้องเสี่ยงดวงไม่ต้องไปซ่อมหรือทำอะไรต่อเอาไปใช้งานได้เลยยาวๆนั่นเองนะครับประมาณนี้นะสนใจติดต่อมานะครับย้ำเบอร์โทร 091-027-2415 กับ วีออส 1.5 รุ่นมิดรองท็อปออปชั่นครบปี 21 ไมล์ประมาณ 170,000 กับราคา 379,000 บาทนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับหรือว่าใครต้องการอีกคันนึงคันสีขาวคันนั้นนะผมรับประกันได้ว่าวัน2วันติดจองแน่นอนนะครับไมล์ประมาณ 70,000 นะครับราคา 399 นะครับสีขาวนะถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วและรู้สึกว่าเฮ้ยเพิ่มอีก 20,000 บาทกับค่างวดที่เพิ่มจากเดิมมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าได้รถที่ไมล์น้อยก็ติดต่อมาได้นะครับจองก่อนได้ก่อนให้คนจองก่อนตลอดนะครับสิทธิ์บริษัทจองมาเสร็จปุ๊บไม่ผ่านไฟแนนซ์หรือมาดูรถแล้วไม่ชอบผมคืนจองให้ทุกกรณีไม่มีการหักเงินจองหรือมัดจำนะครับชัดเจนนะครับใครสนใจติดต่อมาวันนี้ขอตัวลาลูกค้าและเพื่อนๆไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ